สวัสดีครับผม วันนี้มี L3608 นะครับผม ตัวนี้จดทะเบียนปี 54 นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผม ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับผม 279,000 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่ บ้าน หนองเขืองตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม สภาพนะครับผมด้านหน้าพร้อมผานหลังนะครับ สภาพสวยๆครับตัวนี้ สนใจแวะเข้ามาชมได้ครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือโทร 0833705189 นะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ